จะพาพี่น้องขึ้นชั้น 2 เนาะค่ะ ขึ้นมาเลาะชมบรรยากาศชั้น 2 เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็คนหลายเนาะค่ะเนาะ คนเยอะมากเลยค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 เนาะค่ะพี่น้อง ชั้น 1 เนาะ บ่แม่นชั้น 2 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็คนหลายๆ พี่น้อง ห้างไอคอนสยามคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ต้นไม้ก็สวยๆ พี่น้อง สวยงามมากๆ เลยค่ะ บรรยากาศสวยงามเนาะค่ะเนาะ สุดละล่ะ จัดอย่างสวยงามเลยค่ะ โคมไฟนะคะ โอ้ย น้องหมีพี่น้อง น่ารัก น่ารักเลยค่ะ น่ารักนะคะ ปูตะปิ น่ารักมากๆ เลยค่ะ น่าฮักแฮงพี่น้อง น่ารักมากๆ เลย ซื้อให้น้องลิซ่าได้เนาะ จะซื้อไปฝากน้องลิซ่าค่ะทุกคน น้องลิซ่าหลานรักนะคะ เออ น่าฮัก น่าฮัก ซื้อไปฝากลิซ่าได้เนาะ จะซื้อไปฝากลิซ่าน้อย ตะปูตะปิเลยค่ะ น่ารักมากๆ เลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ